วันนี้เราสบายๆนะครับ ก็เลยพาท่านผู้ชมมาเลาะดูต้นไม้นะครับ ที่เราได้ ปลูกไว้ไม่ว่าจะเป็นยางนา ไม่ว่าจะเป็น ต้นไผ่หรือว่ากอไผ่ เนี่ยนะครับ ต้นยางนาก็ ตัววันตัวคืนแล้วนะครับ
ว่าสิ้นเดือนนี้จะเอาป่านี่ออก
นี่สิ้นเดือนนี้เนี่ยป่าที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวป่านี่ออก
ก็จะ เอาออกหมดเลยนะครับ ไถออกนะครับให้โล่งเตียน ก็เหลือต้นไม้ที่โตๆเนี่ยก็จะคงเหลือไว้อยู่
เป็นสระสองหน่วย
นะครับ จะทำเป็นสระสองลูกนะครับ ทำเป็นสระขนาดใหญ่สองลูก นะครับ เพื่อที่จะเอาดิน มาถม
ผมข้างๆ
ข้างด้านข้างแล้วก็ทำ ตรงลานตรงนั้นด้วย ถมลานตรงนั้นทำถนนตรงนู้นด้วยที่จอดรถนะครับ เราก็ได้ปรับปรุงส่วนต้นไม้ต้นนี้นะได้บอกเขาแล้วว่าต้องคงอยู่นะครับ เราไม่ได้ตัดนะครับ นะครับ มุมนี้ก็เป็นมุมอีกมุมหนึ่งที่ไม่ค่อยได้มาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ <laughs> โผล่ไปทางโน้นก็ลำน้ำยามนะครับโอ้ที่นาเนี่ยมันมันเป็นลำน้ำยามนะครับ ก็เลย ต้องถ่ายลำน้ำยามนะครับ คงจะเป็นไฮไลท์ที่สำคัญนะครับ เป็นน้ำธรรมชาตินะครับ หายากนะครับ ผมว่าในสมัยนี้นะครับ ที่จะมี ลำน้ำแบบนี้นะครับ น้ำธรรมชาติ
มาดูบักต้นบักตูมเนี่ย
โน่น
หายากให้เนี่ย
ต้นมะตูม
ซุ่มซุ่มพุ่น
มะตูมเป็นต้นไม้ที่หายากนะครับ แต่อันนี้มีมาตั้งแต่ ดึกดำบรรพ์แล้วแหละ มีมานานแล้วนะครับ วันนี้จะพาท่านมาทางด้านนี้หน่อยนึงนะครับ เดี๋ยว ต้นไม้เขาจะน้อยใจว่าเราไม่ได้ไปดูเขาไม่ได้ไปดูแลเขานะครับ ทั้งๆที่ จะว่าไปแล้วด้านนี้ก็ มันเหมือนกันกับทางโน้นแหละครับ ที่ผมได้ไปถ่ายทำมานะครับ อันนี้เป็นต้น สาธร นะครับ ต้นสาธร ต้นประดู่ต้นชิงชัน ต้นประดู่ต้นสาธรต้นประดู่ สลับกับต้น ชิงชันนะครับ เนาะนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ตรงนี้เป็นต้นประดู่ อันนี้เป็นต้นไม้แดงนะครับ เป็นต้นแดงหรือว่าต้นไม้แดงนะครับ ข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ ก็เป็นลำน้ำยามนะครับ เดินลงไป ไม่ถึงสิบเก้าก็ถึงลำน้ำยาม นะครับ ตรงนี้เป็น กอไผ่เป็นต้นไผ่ นะครับต้นนี้กำลังเจริญเติบโต นะครับ ไม่ใช่ไม้ไผ่ซางหม่นนะครับ แต่น่าจะเป็น ไม้ไผ่บงไม้ไผ่หวานนะครับ ต้นนี้นะครับค่อนข้างที่จะโตช้าสักนิดนึง นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวถ้าว่างๆผมก็จะมาตัดกิ่งมะขามกิ่งนี้ออกอยู่ เพราะรู้สึกว่ามัน พูดง่ายมันไปเบียดบังระหว่างต้นมะขามกับ กอไผ่นะครับ ทางนี้นะครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันก็ปลูกพร้อมกันนะครับแต่โตช้ากว่า ช้ากว่าเยอะมากเลยนะครับ กอหนึ่งกออื่นๆเขาขึ้นไปแล้ว แล้วก็มีลำ มีหน่อออกมาสี่ห้าหน่อแล้วแต่ต้นนี้ก็ยังไม่ ไม่พูดง่ายยังไม่ไปถึงไหนเลยยังอยู่อย่างนี้อยู่เลยนะครับนี่ก็คือข้อเปรียบเทียบได้เช่นเดียวกันนะครับระหว่างไผ่บงหวาน ไผ่หวานนะครับ ไผ่กิมจูนี่แหละครับแล้วก็อันนี้ก็คือไผ่สร้างหมุนเปรียบเทียบให้เห็นเลยดู ครับดูการเจริญเติบโตดูพัฒนาการของต้นไม้นะครับมันแตกต่างกัน โอ้ ยังกะฟ้ากระดินเลยนะครับเนี่ยต้นพวกนี้โตแล้วนะครับ กอหนึ่งมี สี่กอนี้มีเยอะด้วยนะครับมีอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าห้าหกลำอ่ะกอโน้นก็เช่นเดียวกันสี่ห้าลำ ในขณะที่ กอนี้นะครับยังไม่มีหน่อแตกขึ้นมาสักหน่อเลยนะครับยังไม่มีแตกออกมาสักหน่อเลยก็ก็แต่ก็คิดในใจว่าก็คงจะต้อง อดใจรออดทนสักนิดนึงนะครับ นี่นะครับ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยนะครับเปรียบเทียบให้เห็นเลยเนี่ยนะครับ นี่นี่คือต้นที่เขาโตเต็มที่ในขณะที่ต้นนี้ปลูกพร้อมกันนะดูสิครับยังไม่ไปถึงไหนเลยนะครับยังไม่มีหน่อสักหน่อเลย ผ่านมาทางนี้อ่าข้ามมาข้ามคู มาฝั่งนี้อันนี้เป็น ขี้เหล็กต้นขี้เหล็กนะครับ ต้นขี้เหล็กอยู่ใกล้กันสองต้นเดี๋ยวผมก็จะหามาปลูกอีกเนี่ยปลูกให้เต็มเลยข้างใน นะครับ อันนี้เป็นต้นหวายหวายขมๆที่กินได้นะครับที่เวลามันมีหน่อมีอะไรมันแตกกอเยอะๆแล้วก็ตัดไปแกงกินไปทำกินไปยำกินก็ยังได้เลย นี่นะครับ นี่ก็นี่ต้นหนึ่งนะครับ หวาย นี่ส่วน ขี้เหล็กโอ้สรุปแล้วขี้เหล็กปลูกพร้อมกับต้นไผ่นะครับโตโตเจริญเติบโตดีพร้อมๆกันนะครับ นี่ น้ำยาม วันที่ผมมาวันแรก ผมเห็นรอยวัวรอยควายขึ้นตรงนี้นะครับ มันขึ้นมาจากท่าน้ำนี่แหละมันจะมาเหยียบย่ำต้นไม้แล้วมันก็เหยียบจริงๆนะครับต้นไม้ต้นนั้นผมตายเลยนะครับ นะครับแล้วก็มา เหยียบต้น ขี้เหล็กด้วยผมก็เลย ไหว้วานให้น้องๆเขาสองคนน้องคนสองคนเขาช่วยกันนี่แหละครับ ทำเป็น รั้วเลยรั้วกั้นมาให้มันขึ้นมาเลยนะครับทีนี้ เนี่ยนะครับถ้ามันขึ้นมาผมก็ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นตรงไหนแล้วครับมันขึ้นยากนะครับ ขึ้นฝั่งโน้นนะครับ ก็เลยทำไว้ป้องกัน วัวที่มันจะขึ้นมานะครับตรงนี้มันมัน มันขึ้นได้นะครับ มันไม่เหมือนที่อื่นที่อื่นมันเป็นที่ชันๆอ่ะดินเป็นที่ชันๆสูงชันนะครับ นี่นะครับ มาชมบรรยากาศ มาทางนี้สักหน่อยมีแต่ไปทางโน้นเยอะก็มาทางนี้บ้างนะครับ ด้านนี้ไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่นะครับเนาะ ท่านผู้ชม ได้มาดูมาเห็นมาสัมผัสนะครับ เนี่ยเป็น หน้าแล้งนะครับวันนี้วันที่ สี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับ ลำน้ำยาม นะครับ น้ำไม่เคย อาจจะลดบ้างแต่ไม่เคยหมดนะครับ ไม่เคยเหือดหายเลยเนี่ยนะครับ ลำน้ำยาม สุดนาก็นาก็โอ้โหไปไกลเลยนะครับ นี่นะครับ หน้านารับกับ ลำน้ำยาม นี่เห็นไหมครับต้นไม้แดงเนี่ยนะครับปลูกพร้อมกันหมด เนี่ยนะครับไม้แดงต้นนี้ปลูกพร้อมกับต้นอื่นๆ เนี่ยนะครับอันนี้ปลูกพร้อมกันนะครับต้นสักทอง ตรงโน้นเป็นต้นประดู่ ตรงนี้อาจจะรกสักนิดนึงนะครับเพราะนานๆมาดูทีนึงแต่เขาไม่ตายเมื่อวานได้มารดน้ำไว้แล้วก็เอานะครับเอาฟาง คลุมนะครับคลุม ลำต้นหน้าดินไว้ไม่ให้ ไม่ให้เขารู้สึกว่าคายน้ำเร็วจนเกินไป นะครับนี่คือทางอีกด้านหนึ่งนะครับทางนี้ นี่นะครับ เป็นป่าทึบเลยนะครับท่านผู้ชม เป็นป่าหนาทึบเลยนี่ นะครับเดินมาตรงนี้อ่าโผล่มาตรงนี้ ต้นอันนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นต้น น่าจะเป็นต้นประดู่เช่นเดียวกันเนี่ยเมื่อวานนี้ผมมาเอาเครื่องมาเอาตั้งตรงนี้นะครับมาสูบน้ำนะครับสูบน้ำไปใส่เห็นไหมครับนี่คือลำน้ำยามเช่นเดียวกัน นะครับ โอ้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมดูกอไผ่ดิกอไผ่ดั้งเดิมนะครับปลูกไว้โอ้หนาแน่นเลยเนี่ยครับมันยังเป็นป่าอยู่เลย โอ้โหเนี่ยนะครับมันยังเป็นป่าที่ ยังความอุดมสมบูรณ์อยู่เนี่ยนะครับเป็นป่าตั้งแต่สมัยพ่อตาผมท่านเป็นกำนันตำบลตาลโกน อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับท่านได้ทำไว้บุกเบิกไว้ให้ลูกให้หลาน จนมาถึงรุ่นของนี่ผมรุ่นของภรรยาผมนี่แหละนะครับ เป็นของภรรยานะครับของเมียว่างั้นเถอะเห็นไหมครับกอไผ่เต็มเลย <laughs> เนี่ยนะครับโอ้โหมันเยอะแยะมากมายก่ายกองจริงๆ เออตรงนี้ก็ดีเนี่ยนะครับโอ้รอบหน้าจะเอา เครื่องมาสูบตรงนี้ดีกว่า เพราะรู้สึกว่ามันไม่ชันไม่สูงชันจนเกินไปเห็นแล้วนะครับโอ้ตรงนี้น่าจะง่ายกว่านะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม ถัดจากขึ้นมาข้างบนเนี่ยก็จะเป็นกอไผ่ เดี๋ยวเข้าไปข้างในเลยนะครับเดินนี่ถ้าผมมีทุน มีกระตุ้งกระตังเยอะๆผมก็จะทำเป็น อ่าตัดผมจะจ้างเขาตัดเป็นช่องทางดีๆผมจะทำเป็นถนน เกรดดีๆให้เขาเดินเลาะชมธรรมชาติเนี่ยนะครับผมตั้งใจอยู่ในใจวางแผนไว้อยู่นะครับ เนี่ยนะครับ แผนเป็นอย่างนี้แหละนะครับ แล้วมันยังคง รักษาคงความเป็นธรรมชาติอยู่ นะครับมองเห็นแวบๆเห็นไหมครับคือน้ำยามนะครับน้ำยาม นี่นะครับต้นหนึ่งก็คือต้นประดู่นะครับเนี่ยแม่บ้านมาถ่ายไว้แล้ววันก่อนโน้น มุดเข้ามานี่นะครับมันเข้ามาได้นะครับมันชมธรรมชาติได้ มันเป็นทำเป็นที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวในอนาคต ผมก็จะทำนะครับนี่นะครับเป็นต้นประดู่อีกต้นหนึ่ง นะครับยังเล็ดลอดสายตา อันนี้ก็เป็นเห็นเป็นรอยอย่างเงี้ยชาวบ้านเขามาขุดมัน นะครับมาขุดมันนะครับเห็นรอยจอบเสียมขุด เขามาขุดมัน ตอนแรกผมก็งงอยู่เขามาทำอะไรกันแต่ถามไปถามมาว่า มาขุดมัน นี่เนี่ยผมให้เด็กกั้นนะครับ เมื่อก่อนวัวมันขึ้นทางนี้แหละมันขึ้นมันโผล่มา เนี่ยนะครับมาทางนี้นะครับมันโผล่มา ต่อไปผมจะทำเป็นคูสระคูน้ำนี้คูไว้เพื่อ ให้เดินได้แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับนี่เห็นไหมครับมาโผล่น้ำยามตรงนี้เลยมันมีตลอดนะครับพูดง่ายๆนาหน้าดินเนี่ยนะครับ มันยังเป็นน้ำยามอยู่ ยังมีความเป็นธรรมชาติโอ้โหที่สุดเลยแหละนะครับเหมือนโบราณโบราณย้อนอดีตนู่นนะครับตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็กเนี่ยนะ ไม่ต้องไปดูที่อื่นแถวบ้านผมไม่มีแล้วแบบนี้นะครับ อยู่ทางนี้ก็นี่แหละครับอยู่ทางสว่างแดนดินนะครับ นี่ลำน้ำยามนะครับมันยาวตลอดแนวเลยนะครับเนี่ย เพราะฉะนั้น คิดว่า อนาคตนะครับ อนาคตเนี่ยมันก็จะ ได้พัฒนากันต่อไปนะครับ วันนี้มาถ่ายให้เห็นว่ามันเป็นอย่างนี้สภาพเดิมๆมันเป็นอย่างนี้นะครับ มันยังไม่ได้รับการพัฒนานะครับต่อไป จะ พัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ